สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ เราจะมาพูดถึงการโคจรยกย้ายของดาวพระศุกร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวสุภเคราะห์มีผลต่อแต่ละลัคนาราศีในแง่มุมของการเงิน การทอง ความรัก แล้วก็เรื่องของความสวยความงามนะคะ เพราะว่าลักษณะของดาวพระศุกร์นั้นมักจะให้ผลในเชิงบวกค่ะ อาจจะให้เป็นโชคลาภอาจจะให้เป็นเรื่องของขั้นตำแหน่ง ความสวยงามความน่ายินดี ดังนั้นอิทธิพลของดาวพระศุกร์ที่โคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ ย่อมส่งผลในทิศทางบวกแก่แต่ละลัคนาราศี เรามาเช็คกันในคลิปวิดีโอนี้ค่ะว่า อิทธิพลของดาวพระศุกร์นั้นจะส่งผลต่อตัวคุณอย่างไร คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวม ของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 15 ธันวาคมโดยประมาณค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะดาวพระศุกร์ที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้นั้นถือว่าเป็นดาวที่มีความสำคัญอย่างมากต่อดวงชะตาของคุณค่ะ เพราะดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศของดวงชะตา ได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา แล้วก็ทำมุมเล็งไปยังราศีมังกร เล็งไปยังเรือนสหัชชะค่ะ ดาวพระศุกร์เป็นดาวตัวแทนแห่งความรัก ความสุข ความสวยงาม เป็นดาวตัวแทนที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สิน ศิลปะ ความรื่นรม ความสนุกสนาน และที่สำคัญดาวพระศุกร์นั้นเป็นดาวตัวแทนของเงินทองค่ะ เมื่อโคจรมาอยู่ในราศีกรกฎมาอยู่ในเรือนสุภะก็ได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค ถือว่าเป็นตำแหน่งที่โดดเด่นอย่างมากสำหรับดาวพระศุกร์ในหนึ่งรอบปีก็จะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ ดังนั้นทุกครั้งที่ดาวพระศุกร์โคจรได้ตำแหน่งราชาโชค มันเป็นสัญญาณจากจักรวาลที่ส่งมาบอกคุณว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับทั้งความสุข และได้รับกับผลลัพธ์ที่จับต้องได้นั่นก็คือเรื่องของเงินทองนะความรักความสุขนั่นเองค่ะ ในครั้งนี้ดาวพระศุกร์โคจรมาสถิตอยู่ที่เรือนสุภะของดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ในภพเรือนสุภะหมายถึงการต่างประเทศ หมายถึงทางไกล หมายถึงความเชื่อนะหมายถึง การศึกษาการวิจัยการเรียนรู้หมายถึงชื่อเสียงลาภยศเกียรติยศผู้หลักผู้ใหญ่บุญเก่าบารมีเก่านะคะวาสนาเนี่ยแหละค่ะคือความหมายของคำว่าสุภะ แล้วดาวพระศุกร์นั้นยังทำมุมเล็งไปที่เรือนสหัชชะของดวงชะตามันก็หมายถึงการสื่อสารการติดต่อเจรจาเพื่อนฝูงนะคะหมายถึงการเดินทางระยะสั้นๆดังนั้นสมัยจึงมองว่าระยะนี้เนี่ยเป็นช่วงจังหวะที่บุญเก่าหรือว่าบารมีเก่าจะให้ผลนำพาไปสู่กัลยาณมิตรที่ดีนำพาไปสู่โอกาสที่ดีที่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับถ้าเราจะพิจารณาในมุมของการทำงานนะคะเป็นช่วงที่การงานของคุณจะขยับขยายมากคุณจะมีโอกาสได้หยิบจับทำสิ่งใหม่ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่เหมาะมากในการขยับขยายโปรเจกต์เหมาะมากสำหรับการทำงานเกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศหรือทำงานเกี่ยวข้องกับข้อกฎหมายการศึกษาการวิจัยการเดินทางรวมไปถึงสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆเหมาะมากๆชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่อยู่ในสายของการศึกษานะคะไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ติวเตอร์เป็นนักเรียนนะคะเป็นเกี่ยวกับศาสตราจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะจะมีมุมที่ดีค่ะเป็นช่วงที่คุณจะได้ออกมาให้ความรู้กับผู้คนและส่งเสริมสังคมในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นชาวลัคนาราศีพิจิกดาวพระศุกร์เล็งไปยังเรือนสหัชชะมันเป็นจังหวะที่คุณจะมีกัลยาณมิตรใหม่ๆมีมิตรที่ดีมีสหายที่ดีมีคนรอบข้างที่คอย support ผลักดันดังนั้นเวลาที่คุณจะขอความช่วยเหลือจากใครก็มักจะได้รับการตอบรับกลับมาเป็นอย่างดียิ่งงานใดถ้ามีเพศตรงข้ามเข้ามาอยู่ร่วมในทีมด้วยจะยิ่งดีนะคะมีเพศตรงข้ามเข้ามาให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์การสื่อสารการเขียนการพูดการประชาสัมพันธ์จะโดดเด่นอย่างมากการค้าการขายอันนี้ยิ่งโดดเด่นเลยนะดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวตัวแทนของน้ำอาหารเครื่องดื่มเครื่องอุปโภคบริโภคความสวยความงามเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับลักษณะที่สมัยได้บอกมานี้จะมีความคึกคักและครึกครื้นแม้ว่าสภาพเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร การค้าการขายของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทางหรือจากเดิมที่การค้าการขายมันไม่ดีเลยมันไม่คล่องตัวเลยมันก็จะเริ่มคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะนี่คือทิศทางทางด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกค่ะ ในมุมของการเงินการทองและโชคลาภกันบ้างนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกในระยะนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคฟลุกฟลุกดาวพระศุกร์นั้นถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยมีเกณฑ์ได้โชคลับๆได้โชคได้ลาภมาแบบที่ ไม่ต้องเปิดเผยมากมีคนยื่นมือมาช่วยเหลือคนยื่นมือมาช่วยเหลือคุณมีคนมอบสิ่งดีๆให้กับคุณโดยที่เขาเนี่ยไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศและโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศพอคุณป่าวประกาศไปมากๆนี่แหละมันกลับกลายเป็นว่า มันอาจจะเกิดโทษนะเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกพยายามเก็บเงียบเวลาได้โชคได้ลาภมาเก็บเงียบก่อนอย่าเพิ่งไปพูดอย่าเพิ่งไปโอ้อวดอย่าเพิ่งไปป่าวประกาศมากนะคะมันอาจจะเกิดโทษหรือว่านำพาความทุกข์ใจความอึดอัดใจมาสู่ตัวคุณนะแต่อย่างไรก็ตามมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เงินจากเพศตรงข้ามได้เงินจากความเสน่หามีแฟนโอนเงินมาให้ใช้คนรักคู่รักส่งเงินมาให้ซื้อของขวัญมาให้พาคุณไปเลี้ยงข้าวพาคุณไปดูหนังพาคุณไปเที่ยวนะคะมีจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพิจิกและคู่จะได้ใช้ความสุขร่วมกันนะหรือไม่เช่นนั้นนะคะถ้าเป็นในมุมของ การเงินการทองเลยเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณจะได้รับของมีค่าได้ของฝากมีคนซื้อของมาให้นะคะหรืออาจจะได้อะไรบางอย่างที่มันถูกใจคุณน่ะมันอาจจะไม่ใช่ของมีค่ามีราคาแต่ว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะชาวลัคนาราศีพิจิกลองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเอาไว้หน่อยนะเพราะว่าดาวพระศุกร์มาอยู่ในเรือนสุภะมีความเจริญก้าวหน้าดีทางด้านการเงินเล็งไปยังเรือนสหัชชะอาจจะมีโชคมีลาภจากคนรอบข้างรอบตัวก็ได้ค่ะ ในแง่มุมของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะคนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์ที่จะมีเพื่อนฝูงคอยแนะนำใครบางคนให้คุณรู้จักมีญาติพี่น้องนะคะคอยแนะนำคนดีๆให้คุณรู้จักหรือคุณมีการพบรักผ่านการเดินทางพบรักผ่านการเรียนต่อพบรักผ่านการเข้าคอร์สออนไลน์หรือเข้าร่วมกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นจังหวะที่คุณได้เปิดโลกทัศน์ใหม่ๆและคุณก็ได้เจอกับคนกลุ่มใหม่บริบทในใหม่ๆในชีวิตก็บังเกิดขึ้นส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยความสัมพันธ์จะลึกซึ้งมากกว่าเดิมมีเกณฑ์วางแผนอนาคตร่วมกันได้เดินทางท่องเที่ยวด้วยกันได้เรียนต่อได้ตั้งเป้าหมายในชีวิตร่วมกันบางคู่ก็ได้ตกลงปลงใจแต่งงานกัน มันก็จะเป็นในลักษณะนี้คุณจะได้เจอกับคนที่สนับสนุนกันอย่างชัดเจนและจริงใจ ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านนะคะที่กำลังจะเริ่มต้นธุรกิจกับคนรักคู่รักเนี่ยก็เป็นช่วงที่คุณสามารถทำได้ดีนะทั้งคู่และคุณเนี่ยมีความคิดที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันมีความเห็นเหมือนเหมือนกันอยากจะเติบโตอยากจะก้าวหน้าเหมือนเหมือนกันมันก็เลย support กันไปในทิศทางเดียวกันนั่นเองค่ะ ส่วนในแง่มุมของสุขภาพนะโดยรวมแล้วไม่ได้มีอะไรน่าเป็นห่วงเพียงแต่อยากจะให้ระมัดระวังอาการเรื้อรังเกี่ยวกับระบบย่อยอาหารระบบเลือดหรือความตรึงเครียดจากการเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างให้ทำอย่างเพลาๆนะอย่าไปหนักจนเกินไปอย่าไปตึงเครียดกับการทำงานอย่าไปโหมงานหนักจนเกินไปเราต้องรู้จัก balance ต้องแบ่งเวลาให้ดีนะคะก็คือเวลาไหนทำงานก็ทำเวลาไหนออกกำลังกายก็ออกกำลังกายเวลาไหนพักผ่อนก็พักผ่อน ให้แบ่งเวลาให้ดีให้ balance ชีวิตให้ดีอย่าหักโหมด้านใดด้านหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ ลำดับต่อมาค่ะชาวลัคนาราศีพิจิกถ้าเป็นในแง่มุมของสุขภาพใจ สมัยมองว่าชาวพิจิกบางคนอาจจะยังมีสภาวะของความเครียดหรือว่าสภาวะของการอยากอยู่คนเดียวเพราะดาวพระศุกร์เป็นดาววินาศและโคจรเล็งไปยังเรือนสุภะมันจะได้เข้าถึงธรรมะเข้าถึงการปรับจิตปรับใจเข้าถึงในศาสตร์ของความเชื่อศาสตร์ของศาสนามันจะมีมุมนี้อยู่เหมือนกันหลายคนได้เข้าวัดเพื่อฝึกสมาธินะคะบางคนก็อาจจะได้มาเทคคอร์สเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลรักษาจิตใจจิตวิทยาการเยียวยาตัวเองการเยียวยาจิตใจมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้เหมือนกันนะในช่วงที่ดาววินาศมาอยู่ในเรือนสุภะนะคะ สำหรับใครที่ ไม่ได้มีเรื่องของสภาวะซึมเศร้าแต่กำลังอยากศึกษาเกี่ยวกับเรื่องนี้ ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของ mindset จิตใจการปรับเปลี่ยนตัวเองก็ถือว่าคุณจะเข้าถึงเรื่องนี้ได้ดีมากๆเข้าใจเนื้อหาเหล่านี้ได้ดีมากๆนะคะสิ่งที่สำคัญต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเลยก็คือช่วงนี้จะเหมือนว่าฟ้าเปิดทางนะ หลายสิ่งหลายอย่างลงตัวลงรอยมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนมีโอกาสจากทางไกลเข้ามาเพื่อนฝูงผู้คนก็เป็นแรงช่วยผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอกับความสำเร็จทั้งงานทั้งเงินความรักจะเชื่อมโยงกันส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกได้รับข่าวดีมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตมีโอกาสเติบโตก้าวหน้ามีชื่อเสียงมีความสำเร็จและมั่นคงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวพิจิกท่านใดที่มีเวลาอยากจะแนะนำให้คุณหมั่นทำบุญทำทานอยากจะแนะนำให้คุณนั้นนะคะ พยายามสวดมนต์หรือว่าแบ่งปันสิ่งที่คุณมีให้กับคนอื่นนะมันเป็นการจรรโลงจิตใจและได้ยกระดับจิตใจของคุณขึ้นด้วยนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงเข้ามาเป็นแรงกระตุ้นเข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ